เฮลโล สบายดี ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ข้อยสิชวนมาเฮ็ดอาหารลาว ข้อยสิชวนมาเฮ็ดอั่นปิ้งเป็ดแบบลาวๆกินนำกัน ถ้าไผอยู่เมืองนอกคิดฮอดอั่นปิ้งเป็ดลาวก็เฮ็ดตามสูตรนี้ได้เด้อ ไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ไปเลย
หัวสิงไค ร้อยสามสิบกรัม กระเทียม เก้าสิบกรัม ตำทุกอย่างให้ละเอียดดี ใส่แป้งนัวหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำซีอิ๊วสามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี อันนี้ข้อยใส่เป็ดหนึ่งโต ล้างทำความสะอาดดึงขนดึงหยังให้มันมันออกหมด แล้วก็ตัดเป็นสี่ตอน แล้วเราก็เอาซอสตัวเราตำแล้วน่ะใส่ลงไป คนให้มันเข้ากัน เอือบให้มันเข้ากัน แล้วก็ปะเมี้ยนอยู่ในตู้เย็นจักสองหาสามชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนก็ได้ เพื่อให้มันเข้าให้มันนัวดี เราก็นำเข้าไปปิ้งซาวห้านาทีใช้ไฟสามร้อยหกสิบห้า หลังจากซาวห้านาทีแล้ว แล้วเราก็มาปิ้นอีกข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วแล้วนำไปปิ้งต่ออีกสิบสองนาทีใช้ไฟสี่ร้อย เป็นอันที่เรียบร้อยพวกเจ้าเอ๋ย ง่ายง่ายบ่ได้มีหยังยุ่งยาก ลองไปเฮ็ดกันเด้อ ปิ้งเป็ดแบบลาวๆ ไผอยู่เมืองนอกก็เฮ็ดได้ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ใหม่ บาย